เมื่อกี้โหสมายได้โชว์
เออ
การร้องเพลงอีกชั้นหนึ่ง
ยังไงครับ
อ๋อร้องประสานเนาะ
เออ
ด้วยไม่ประสานเขาเรียกว่าร้องหลายโน้ตในคำเดียว
ยังไงอะ
อย่างเช่น
อะไรเมื่อกี้ขึ้นว่าอะไรนะ
แต่มือเรื่องในเมล
ถึงมือ สุดยอด
แต่มือ
เฮ้ยเราก็เคยทำได้เหมือนกันบางครั้ง
เราเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน
เราเคยผ่านจุดนั้น
เราก็ต้องผิดพลาดกันบ้าง
ทุกคน
ครับผม
ถูกลูก
ผิดพลาด นี่เราผิดพลาดอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่
ลดได้แล้วนะเราอ่ะ
คนละเรื่องผิดพลาดเรื่องร้องเพลงเฉยๆ
หนูหิวบ่อย
เอาเหรอ
อย่าไปว่าเรื่องอื่น
ช่วงเนี้ย
สมัย เราเนี่ยเลิกเป็นนักร้องเถอะ เราไปเป็นตลกดีกว่า นะได้ข่าวไปเล่นซีรีส์มาตอนนี้
ไปเล่นซีรีส์มาค่ะเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอน
เล่นเป็นหลอน
เป็นแนวดราม่านิดนึง
วันนั้นพี่ได้มีโอกาสคุยกับผู้กำกับโหผู้กำกับบอกว่าเล่นดีมากนะ
จริงเหรอทำไมเหรอ
หมายถึงหนูอะนะ
ปันปัน เล่นดีมาก
ดูดิเขาไม่ขำกันเลยอ่ะ <laughs> สาธุ
พอมันไม่สดมันก็จะแป๊ก
อ๋อ
ไม่ทำไมวันนี้เอารองเท้าแม่มาใส่วะเนี่ย
อะไรแม่หนูเขา
ได้ข่าวชอบขโมยรองเท้าแม่มาใส่แม่หารองเท้าไม่เจอตลอด
แม่หนูรองเท้าเยอะ แต่หนูรองเท้าน้อย
อ๋อ ค่ะ
อะไรกันวะ
เอาที่สบายสบายใจเลยไปละ
พี่จูเนียร์มีปัญหาอะไรกับหนูหรือเปล่าคะ
ไม่ขำว่าเหรอ
วันนี้ต้องบอกว่าน้องสมายเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มากับเราค่อนข้าง
ผู้หญิงเหรอ
หนูบอกเลยว่าหนูเปลี่ยวมาก
เปลี่ยวมากพี่
หนูกลัวหันไปทางไหนก็มีแต่ผู้ชายอ่ะหนูกลัวมากเลย
สมาย
วันนี้เนี่ย ดูดิสมควรให้เราแกล้งไหมสมควรให้เรากัดไหมเมื่อเช้ามาทักพี่โดมทักแต่เช้าเลยสมัย
ว่า
นี่ฟันลึกฝ่ายชะลอน้ำ
หนูบอกแล้วไง
เดี๋ยวตั้มเราไม่ได้ทักเว้ย คือถ้าเราทักเราควรดูฟันตัวเองก่อนเว้ย
ไม่ พี่ตั้มแต่งเรื่องค่ะพี่ตั้มเป็นคนพูดเอง
เออจริงจริงของโดมจริงของโดมเออเออ
ไม่ใช่พี่ ไม่ดีเลย
มีได้เล่นละครกับน้องสมายด้วยไงมีโอกาสได้เข้าฉากด้วยกัน
เรื่อง ใช่
ก็จะมีจังหวะแบบต้องแบบ love scene แบบว่า
แบบ อย่างเงี้ย
ใกล้ๆกันเหมือนเราเล่นกับกระด้งกันตอนนั้นอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเห็นผีเหรอ
มันเต็มหน้าเต็มตาไงไม่รู้
บ้าก็หนูเป็นคนเต็มใจแล้วแต่งงานนะไม่เกี่ยวอะไรกัน แต่หนูรักพี่ชายทุกคนมากค่ะ
เออ
ผู้หญิงคนไหนจะเข้ามาพี่ชายหนูผ่านหนูก่อนใช่เพราะหนูเป็นเลสเบี้ยนเอาเงี้ยรู้ไหม
เออมุกนี้ผ่านมุกนี้ผ่านนะ หนูเป็นชะนีใบค่ะบอกไป
ใช่ ฉันมีใบ